เปลี่ยนโช้ค BC Racing ไม่ใช่เพียงแค่การจัดทรงรถให้สวย แต่ยังมีอีกหลายจุดที่ทุกคนยังไม่รู้ มี สี่ หัวข้อหลักในคลิปนี้ มาดูกันครับว่า สี่ หัวข้อหลักนี้ตอบโจทย์อะไรของคุณบ้าง คนส่วนใหญ่นะครับ เปลี่ยนโช้คเนี่ยมีมากมายหลากหลายจุดประสงค์นะครับ แต่อย่างหนึ่งเนี่ยที่ทุกคนเปลี่ยนก็คือการตอบโจทย์ในการใช้งาน หนึ่งครับผมความสวยงามแน่นอนนะครับหลายคนเนี่ยเปลี่ยนล้อมาแล้ว พอเปลี่ยนล้อมาแล้วก็อยากจัดทรงของตัวรถให้มีความสวยงามมากขึ้นใช่ไหมครับ ความสวยงามจัดทรงจัด fitment ที่คุณต้องการนะครับโช้ค BC Racing ชุดนี้สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับอยากจะปรับเตี้ยซุ้มอมล้อ อยากจะปรับเข้ากับ standard ก็สามารถปรับได้ขึ้นอยู่กับความชอบการใช้งานจริงของแต่ละบุคคล สอง ความปลอดภัยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่เป็นคนขับรถเร็วนะครับผมแน่นอนนะครับเปลี่ยนโช้คทั้งทีก็ต้องมีการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมครับมีความมั่นใจในการขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเลนนะครับหรือทำความเร็วในย่านความเร็วสูง ก็ยังทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจปลอดภัย ไปสู่กันข้อที่ สาม ครับผมเรื่อง performance ตัวโช้ค BC Racing นี้นะครับก็เป็นระบบ monotube นะครับการขับขี่ที่มั่นใจมากขึ้นในย่านความเร็วสูงทำให้รถนิ่งขึ้น โดยที่ไม่ทำให้รถแข็งการปรับค่าต่างๆ ขึ้นอยู่กับการใช้งานจริง และก็การปรับเซตให้เข้ากับตัวบุคคลนั่นเองนะครับซึ่งตัวโช้ค บี ซี สามารถทำได้ตามที่คุณต้องการเลย สี่ ในเรื่องของฟังก์ชันนะครับจุดเด่นของโช้คชุดนี้นะครับคือเปิดโอกาสให้คุณมีส่วนร่วมในการปรับเซตนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนสูงหรือการปรับความนุ่มนวลขึ้นอยู่กับการใช้งาน บางคนอยากไปกินข้าวกับครอบครัว ก็ไม่ต้องเตี้ยมาก feeling ให้มีความนุ่มนวลแต่บางคนที่ชอบแบบแนว racing ไปวิ่งหลังถนน อย่าง midnight กลางคืนวิ่งทางด่วนอย่างนี้ก็สามารถปรับให้มีการควบคุมที่มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับรถหนึ่งคันนะครับสามารถปรับแต่งได้ขึ้นอยู่กับความต้องการการใช้งานของแต่ละคน TS Motor Sport เป็นตัวแทนจำหน่าย BC Racing อย่างเป็นทางการ มีบริการขายปลีกพร้อมติดตั้ง และยังเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ